실제 승리는 마약 간이 시약 검사와 국립과학수사연구원 정밀 검사에서 모두 음성 판정을 받았지만 지난 2월
Blackpink in your area.
Burning Sun에서 마약의 한 종류인 물뽕이 유통됐다는 정황이 포착되며
YG Entertainment ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลของเกาหลี ผู้สร้างศิลปินอย่าง แบล็คพิ้งค์ บิ๊กแบง และ 2NE1 กับตำนานค่ายเพลงที่ปั้นไอดอลด้วยจุดเด่นสไตล์เพลงฮิปฮอปมาผสมกับ เคป๊อปได้อย่างลงตัว อะไรคือปัญหาที่เกิดขึ้นใน YG ที่ทำให้ศิลปินต้องออกจากค่าย และความเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาจะคุ้มกับความฝันของเด็กฝึก และศิลปินในค่ายนี้หรือไม่ ติดตามได้ใน Deep Inside ย้อนกลับไปในปี 1996 ศิลปินบอยกรุ๊ปวงแรกที่ได้นำสไตล์ฮิปฮอปและป๊อปแดนซ์เข้ามาในประเทศเกาหลีใต้ และประสบความสำเร็จสูงสุดคือวงซอแทจีแอนบอยในปีนั้นพวกเขาประกาศยุบวง ความโด่งดังของพวกเขาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการเพลงเกาหลีใต้ในยุค pop culture ที่สมัยนั้นยังถือได้ว่ามีแต่เพลงลูกกรุงและเพลงป๊อปทั่วๆไป ไม่ได้อยู่ในสายตาของชาวโลกแม้แต่น้อย จากที่เพลงป๊อปเกาหลีสมัยนั้น เนื้อเพลงมักเป็นเรื่องความรัก และมีท่าเต้นเบาๆ ความโดดเด่นของวงซอแทจีแอนบอยได้นำเอาแนวเพลงฮิปฮอปแบบอเมริกันที่มีเนื้อหาเสียดสีสังคม กับท่อนแรปฟาดฟาดปนภาษาอังกฤษเข้ามา ซึ่งในสมัยนั้นเกาหลีใต้ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ แถมใส่ท่าเต้นบีบอยลงไปด้วย ถือว่าใหม่มากในยุคนั้นซอแทจีแอนบอยจึงถือได้ว่าเป็นยุคผู้ก่อกบฏให้กับวงการเพลงเกาหลีใต้ ต้นยุค 90 ถือได้ว่าพวกเขาคือจุดเริ่มต้นของเพลงป๊อปสไตล์เกาหลีที่ภายหลังจะถูกเรียกว่า เคป๊อปรุ่นที่ 1 และนี่คือจุดเริ่มต้นของแนวเพลงที่ต่อมาอีกหลายสิบปีค่ะ จะกลายเป็นเทรนด์ระดับโลกที่แม้แต่ฝรั่งเนี่ยก็ยังบ้าคลั่งคลื่นเคป๊อปที่มาจากประเทศเกาหลีใต้ ให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โกยรายได้เข้าประเทศตัวเองไปอย่างมหาศาล
K-pop.
สมาชิกวงซอแทจีแอนบอยประกอบไปด้วยจุงฮยอนซอน อีจูโน่ และยางฮยอนซอก ใช่แล้วค่ะ ยางฮยอนซอก ก็คือประธานหยางผู้ก่อตั้งค่าย YG ในเวลาต่อมานั่นเอง หลังจากที่ซอแทจีแอนบอยแยกวง หนึ่งในสมาชิกอย่างยางฮยอนซอก ได้ก่อตั้งค่ายเพลง YG Entertainment ในปี 1998 โดย YG ย่อมาจากยางจุน ชื่อเล่นของเขานั่นเองค่ะ โดยยังคงเน้นแนวเพลงฮิปฮอป R&B ที่มีท่าเต้นและเนื้อเพลงเท่ๆ ตามสไตล์ของวง Seo Taiji and Boys ศิลปินเบอร์แรกของค่าย YG เป็น trio 3 หนุ่มวง Keep Six ด้วยแนวเพลง R&B เบาๆ ซึ่งประสบความล้มเหลวค่ะ วงไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนัก ต่อมาประธานหยางก็ปั้นบอยกรุ๊ปแนวฮิปฮอปอันเดอร์กราวด์ขึ้นมา 2 วง ที่ทำให้ค่าย YG เป็นที่รู้จักมากขึ้น ในฐานะค่ายเพลงแนวใหม่ สไตล์ป๊อปเกาหลีที่มีกลิ่นอายฮิปฮอปอเมริกัน วงแรกเป็นคู่ดูโอในนามจีนูชอน เป็นการนำชื่อของแรปเปอร์ทั้งสองคนมารวมกันค่ะ วงที่ 2 คือ One Time กับสมาชิก 4 คนที่หนึ่งในนั้นนะคะก็คือ Teddy Park โปรดิวเซอร์มือทองที่ทำเพลงให้กับค่าย YG มาจนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะเท็ดดี้คือผู้อยู่เบื้องหลังเพลงดังๆขอ
More like single smash, single hit.
งวง Big Bang Seven 2NE1 และ Blackpink หลายเพลงค่ะ
Stop acting like I overdressed today, okay? I always dress like this.
ย้อนกลับมาที่จีนูชอนและ One Time ค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นศิลปิน เคป๊อปคลื่นลูกใหม่ และแนวเพลงที่เป็น underground มากกว่า เคป๊อปนะคะ ก็เลยยังไม่ได้โด่งดังมากขนาดนั้น ณ ตอนนั้นเนี่ยมีค่ายใหญ่ที่ครองตำแหน่งแชมป์ King K-pop Gen 1 อยู่แล้วนะคะ อย่างค่าย SM Entertainment ที่ในยุคนั้นเนี่ยมีบอยแบนด์ที่ถือได้ว่าเป็นบอยแบนด์ เคป๊อปรุ่นหนึ่งที่ดังระดับตำนาน อย่างวง HOT และ Girl Group SES ที่กระแสแรงมากๆค่ะ โดยเฉพาะวง HOT นะคะ เรียกได้ว่าในยุคนั้นยังไม่มีใครโค่นแชมป์ตำแหน่งบอยแบนด์ที่ดังที่สุดของเกาหลีในยุคนั้นได้ค่ะ ยุคแรกของค่าย YG จึงถือได้ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จมากนัก จบตำนาน เคป๊อป Gen 1 แห่งค่าย YG ในฐานะศิลปินฮิปฮอป Underground ตามรอย Seo Taiji and Boys ค่ะ
참 많이 미웠어.
เมื่อเข้าสู่ปี 2000 นะคะ YG ได้เดบิวต์ Seven หรือชอยดงวุก ศิลปินแนว R&B ที่ไม่ได้ยึดความเป็นฮิปฮอปอันเดอร์กราวด์แบบเดิมค่ะ แต่เน้นแนวเพลง R&B เป็นหลักเลยเซเว่นถือเป็นศิลปิน เคป๊อปยุคเริ่มต้น Generation 2 นะคะ ที่ประสบความสำเร็จที่สุดของค่าย YG ด้วยน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ บวกกับท่าเต้นเท่ๆ ที่ณตอนนั้นเนี่ย ถือได้ว่าเป็นคู่แข่งกับเรนแบบตีคู่มาอย่างสูสีเลยทีเดียวค่ะ นับว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่ YG ส่งศิลปินบุกตลาดต่างประเทศได้สำเร็จ เซเว่นโด่งดังมากในญี่ปุ่น ไต้หวัน และประเทศไทยบ้านเราค่ะ หลังจากประสบความสำเร็จในการบุกตลาดเอเชีย เซเว่นยังได้ร่วมงานกับเท็ดดี้ปาร์คเพื่อ produce เพลงให้กับ Big Bang ในอัลบั้มแรกค่ะ ก่อนจะหมดสัญญาไปในปี 2015 โดยไม่ได้มีข้อบาดหมางอะไรกับทางค่ายนะคะ แต่ถึงจุดอิ่มตัวในการทำเพลง และจากลากับค่ายไปได้ด้วยดีค่ะ ขอหมายเหตุไว้ว่าตรงช่วงที่เซเว่นดังเนี่ยแหละค่ะ ประมาณปี 2001 ถึง 2005 นะคะ สมาชิกของวง Big Bang และวง 2NE1 เนี่ยก็ได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกในค่าย YG เรียบร้อยแล้วค่ะ
Baby, I'm so lonely. Bass. Yes! Big Bang is back! Most definitely incredible! Ain't moving.
เคป๊อป Gen 2 เนี่ยถือว่าเข้าสู่ยุคทองของวงการเพลงเกาหลีใต้ค่ะ และพูดได้เลยว่าเป็นยุคที่เริ่มมาบูมมากๆในประเทศไทยบ้านเราเป็นครั้งแรกค่ะ ถึงแม้ว่าในปีที่ประธานหยางสร้างค่าย YG ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยกระแส เคป๊อป Gen 1 ในค่ายอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนักนะคะ แต่บอกเลยว่า Gen 2 เนี่ยคือรากฐานของการเป็น CEO ผู้ทรงอิทธิพล และค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ 1 ใน 3 แห่งยุคสมัยนั้นเทียบเคียงคู่มากับ SM Entertainment และ JYP ในยุคนี้เองค่ะ ที่ได้เวลาเฉิดฉายตำนานบทใหม่กับการเดบิวต์ Big Bang ในปี 2006 บอยแบนด์ฮิปฮอปป๊อปแดนซ์มากความสามารถนะคะ ที่มาพร้อม skill การร้อง เต้น แรป และแฟชั่นล้ำๆที่พูดได้เลยว่าเป็นผู้นำแฟชั่น streetwear ภาคพื้นเอเชียแบบ number one ที่สุดในเวลานั้นเลยค่ะ ต่อด้วยการเดบิวต์ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปแนวฮิปฮอปป๊อปแดนซ์เป็นครั้งแรกของค่ายอย่าง 2NE1 ในปี 2009 ที่ค่ายตั้งคอนเซปต์เป็น Big Bang เวอร์ชั่นผู้หญิงค่ะ ช่วงนั้นคอนเซปต์นี้ปังมากค่ะ เพราะว่าทาง SM เดบิวต์ Super Junior ในปี 2005 และเดบิวต์ Girl Generation ในปี 2007 ในฐานะ Super Junior เวอร์ชันผู้หญิงเช่นเดียวกันค่ะ Big Bang และ 2NE1 ถือเป็นตำนานของ K-POP Generation ที่ 2 นะคะ ที่สร้างชื่อเสียงเงินทองให้กับค่าย YG ได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ ถือได้ว่าเป็นไอคอนของศิลปิน K-POP ที่สามารถตีตลาดอินเตอร์ได้เป็นยุคแรกเริ่มค่ะ Big Bang เป็นการรวมตัวกันของเด็กที่ผ่านการออดิชั่นจากค่าย YG โดยมีเพียง G-Dragon และแทยังนะคะ ที่อยู่เป็นเด็กฝึกหัดในค่ายมาก่อนถึง 6 ปีค่ะ พร้อมความสามารถที่ค่ายเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเป็นเมนแรปและเมนร้องที่ทรงพลังที่สุดค่ะ โดยทั้งคู่เคยได้ร่วมงานกับศิลปินรุ่นพี่ Gen 1 อย่างวงจีนูชอน
세우지 펴자 적었자 목표를 세우지 지리여 HON
He's a dragon.
난 신게 싫었지 나의 꿈이야.
야 진짜
ส่วนสมาชิกคนที่เหลือถูกเฟ้นหาผ่านการออดิชั่นค่ะ และท็อปเป็นนักร้องฮิปฮอปอินดี้มาก่อน ถูกชวนเข้าวงโดย G-Dragon ค่ะ ในที่สุด Big Bang ก็ได้เดบิวต์ในปี 2006 กระแสความโด่งดังของวงนะคะ เริ่มต้นได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว และสามารถตีตลาดที่ประเทศญี่ปุ่นได้สำเร็จค่ะ ความรุ่งโรจน์ของ Big Bang สร้างปรากฏการณ์ส่งออกวัฒนธรรมเกาหลี จนได้ชื่อว่าเป็น King of K-pop ที่สามารถขายบัตรคอนเสิร์ตจำนวน 5,000 ที่นั่งได้หมดเกลี้ยงภายในระยะเวลา 10 นาทีเท่านั้น และออกผลงานต่อเนื่องมาถึง 8 อัลบั้มค่ะ
พอเปิดขายบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยนะคะ เชื่อไหมคะว่า VIP Thailand เนี่ยนะคะเขาเป็นแฟนคลับของ
บิ๊กแบงเขาเรียก อย่างนี้
Big Bang ใช่ ก็ต่อคิวกันข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ เมื่อวานนี้เปิดขายบัตรวันแรก 10 โมงเช้านะคะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อุ้ยวิ่งกัน
8 โมงเช้าก็มีคนมาต่อแถวแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่สยามพารากอน
ในขณะที่ 2NE1 นะคะ ได้เดบิวต์ในปี 2009 โดยมี CL และ Park Bom ที่อยู่เป็นเด็กฝึกของค่ายมาก่อนนะคะ ทั้งสองได้ร่วมงานกับ Big Bang แล้วในหลาย ๆ เพลงค่ะ และเช่นเดียวกับ G-Dragon และแทยังค่ะ ทางฝั่งผู้หญิงเนี่ย CL ก็ถูกปั้นให้เป็นเมนแรปและ Park Bom เป็นเมนร้อง ร่วมกับสมาชิกที่เพิ่มเข้ามาอย่างมินจีในฐานะเมนเต้น และสุดท้ายได้ดาราที่โด่งดังจากประเทศฟิลิปปินส์อย่างซันดาร่าปาร์คเข้ามาร่วมวงค่ะ
Hey, I'm Dan Brown here with 2NE1. How's it going?
안녕하세요. What's up, we 2NE1? What's up, everybody?
2NE1 เดิน ตามรอยความสำเร็จของ Big Bang มา
And now for our American viewers
แบบติดๆค่ะและกระโดดไปทัวร์คอนเสิร์ตทั้งเอเชียไปจนถึงยุโรป
who might not be familiar with
พาเพลงไปติดบิลบอร์ดชาร์ตที่อเมริกา และถือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหญิงที่แหวกแนวที่สุดใน Gen 2 ค่ะ ความสำเร็จของ Big Bang และ 2NE1 ทำให้ชื่อของค่าย YG กลายเป็นค่ายเพลงที่มีภาพลักษณ์แข็งแกร่ง และชัดเจนที่สุดในยุคนั้นค่ะ สามารถขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดแห่งวงการ เคป๊อปได้เลยทีเดียว ปี 2010 ยาวไปจนถึงปี 2018 เป็นช่วงที่อุตสาหกรรม เคป๊อปเดินทางเข้ามาสู่เจเนอเรชันที่ 3 ค่ะ ยุคสมัยที่ทั่วโลกต่างยอมรับสื่อบันเทิงเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นเพลง ซีรีส์ ภาพยนตร์ รวมไปถึงวัฒนธรรมต่างๆ ทั้งอาหาร เสื้อผ้า เครื่องสำอาง และสถานที่ท่องเที่ยว ล้วนได้รับความนิยมไปทั่วโลกค่ะ YG ในช่วงเริ่มต้น Gen 3 สร้างปรากฏการณ์สั่นสะเทือนวงการ เคป๊อปด้วยการกลับมาของไซแรปเปอร์ตลกชื่อดังที่แจ้งเกิดในยุค เคป๊อป Gen 2 อดีตเคยร่วมงานกับ YG ในการทำเพลงมาบ้างเล็กน้อยค่ะ หลังห่างหายไปนานไซก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับ YG ในปี 2012 และปล่อยซิงเกิลเพลงกังนัมสไตล์ที่กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก สร้างสถิติยอดวิวทะลุหลักพันล้านใน YouTube ได้เป็นครั้งแรกของโลกที่แม้แต่นักร้องอเมริกันดังๆ บางคนเนี่ยก็ยังทำไม่ได้นะคะ ความสำเร็จของไซกับเพลงกังนัมสไตล์ทำให้หุ้นของ YG ขึ้นสูงถึง 60% ในเวลานั้นค่ะ ในช่วง Gen 3 นี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงวาไรตี้ของ YG เลยก็ว่าได้ เพราะประธานหยางเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการเป็น commentator ให้กับรายการประกวดเฟ้นหาไอดอลทำให้ได้คว้าตัว อีฮาอีหรือลีไฮมาเป็นศิลปินเดี่ยวแนวเพลงโซลที่เธอเนี่ยถึงกับได้ฉายาว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งเพลงโซลของเกาหลีใต้
Give love 사랑을 좀 주세요. 사랑이 모자라요.
และยังได้คู่พี่น้องอีชานฮยอกและอีซูฮยอน ในนามอักมิวหรืออักโดมมิวสิเชียนมาอยู่ในค่าย ถึงแม้ว่าแนวเพลงจะไม่ใช่สไตล์ของ YG นะคะ แต่ก็ได้สร้างเพลงไวรัลมากมาย ด้วยน้ำเสียงและดนตรีแนวโฟล์กซองสบายๆ ที่มีเอกลักษณ์ค่ะ
좋아한다고.
ในปี 2013 YG ได้ดึงตัวเด็กฝึกเข้าไปร่วมรายการแข่งขันเฟ้นหาไอดอลชาย Win Who Is Next ทำให้ได้แทฮยอน จินวู ซึงฮุน มินโฮ และซึงยุน มารวมกันภายใต้ชื่อวง Winner โดยพวกเขาได้ไปโชว์เป็นวงเปิดให้กับคอนเสิร์ตของวงรุ่นพี่อย่าง Big Bang และ 2NE1 จนในที่สุดปี 2014 Winner ก็ได้เดบิวต์และปล่อยอัลบั้มแรกอย่างเป็นทางการ โดยเพลงจากอัลบั้มแรกของพวกเขานั้นสามารถชนะถ้วยรางวัลจากรายการเพลงได้ หลังจากเดบิวต์เพียง 4 วันเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วมากๆค่ะ สมกับเป็น rookie ที่ใช้ชื่อว่า Winner จริงๆ และทำให้พวกเขาคว้ารางวัลศิลปินหน้าใหม่มาครองได้สำเร็จ แต่หลังจากออกอัลบั้มแรกไป Winner ก็ไม่มีผลงานใหม่ๆเลยตลอดช่วงปี 2015 ระหว่างนั้นสมาชิกในวงก็ได้แยกกันไปโชว์ความสามารถในรายการต่างๆมากมาย จนได้ชื่อว่าเป็นวงที่มีความวาไรตี้มากที่สุดวงหนึ่งในค่าย YG ค่ะ แต่ในปี 2016 ค่ะ แทฮยอนถอนตัวออกจากวงด้วยปัญหาสุขภาพ โดยหลังจากที่ออกจากวงและค่ายนะคะ เขาก็ได้เปิดใจในรายการหนึ่งเมื่อปี 2018 ว่าตลอดเวลาที่เป็นเด็กฝึก และอยู่ในรายการแข่งขันเนี่ยรู้สึกกดดันแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมวง แต่เป็นความกดดันตัวเองมากเกินไป ถึงอย่างนั้นวินเนอร์ก็ยังดำเนินกิจกรรมต่อไปด้วยสมาชิกที่เหลือ 4 คนค่ะ ในปี 2015 YG ก็ได้นำทีม B จากรายการ Win Who Is Next มาฟอร์มวงในนาม iKON ประกอบด้วยสมาชิก 7 คน ได้แก่ BI จินฮวาน บ๊อบบี้ ยุนฮยอน ดงฮยอก จุนฮเว และชานอู
좋네. 한빈이 얘기해봐, 한빈이. 솔직히.
바람이지만
음,
내년
내년 하반기?
อัลบั้มเต็มชุดแรก Welcome Back B.I หัวหน้าวงรับหน้าที่ produce เพลงทั้งอัลบั้มค่ะ ทำยอดขายทะลุ 150,000 แผ่นในเกาหลี และบุกตลาดประเทศญี่ปุ่นและจีนได้ในเวลาอันรวดเร็ว ตามด้วยทัวร์คอนเสิร์ตทั่วเอเชียในเวลาต่อมา ในปี 2018 เพลง Love Scenario ที่แต่งโดย B.I. ซิงเกิลจากอัลบั้มที่ 2 กลายเป็นเพลงฮิตและไวรัลที่โด่งดังมากใน TikTok ค่ะ เรียกได้ว่าโดนใจทุกรุ่นทุกวัยจริงๆ แต่ในปี 2019 นะคะ ก็ได้มีข่าวช็อกแฟนๆ ด้วยการที่ B.I. ประกาศลาออกจากวงและออกจากค่าย เพื่อแสดงความรับผิดชอบในกรณีที่มีข่าวการใช้สารเสพติด โดยสื่อของประเทศเกาหลีใต้นะคะ ได้นำเสนอข่าวว่ามีหลักฐานบ่งชี้ว่าตัว BI นั้นเคยติดต่อขอซื้อยาเสพติดกับผู้ค้ายารายหนึ่งมาก่อนในปี 2016 ค่ะ ข่าวการลาออกของ BI นะคะ ถือว่าสร้างความตกใจให้กับแฟนๆ รวมถึงสมาชิกของวงด้วย เพราะ BI เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของวงไอคอนเลยทีเดียวค่ะ และต่อมาในปี 2023 สมาชิกที่เหลือทุกคนนะคะ ตัดสินใจออกจากค่าย YG หลังหมดสัญญา และไปเซ็นสัญญากับค่าย 143 Entertainment และทำกิจกรรมต่อภายใต้ชื่อวงไอคอนเหมือนเดิมค่ะ แฟนๆ คาดการณ์ว่าไอคอนออกจากค่ายยกวงน่าจะมาจากการที่ BI มีข่าวฉาวและถูกบีบให้ออกจากวง ทำให้ไอคอนถูก drop งานลงไปในเวลานั้นนะคะ ต่อมาในปี 2016 ค่ะ ถึงคิวของเกิร์ลกรุ๊ปหญิงอย่าง แบล็คพิ้งค์ ที่ได้เดบิวต์ในปี 2016 ด้วยสมาชิก 4 คนได้แก่ จีซู โรเซ่ เจนนี่ และลิซ่า ทั้งหมดเข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดของ YG ผ่านการออดิชั่น โดยเจนนี่เข้ามาเป็นเด็กฝึกในปี 2010 เช่นเดียวกับลิซ่าที่ผ่านการออดิชั่นจากประเทศไทย ตามด้วยจีซูในปี 2011 และโรเซ่ที่ผ่านการออดิชั่นที่ออสเตรเลียในปี 2012 พวกเธอเปิดตัวซิงเกิลแรกและได้ขึ้นอันดับ 1 ใน Circle Digital Chart ทันที หลังจากนั้นชื่อของ Blackpink ก็แรงขึ้นเรื่อยๆค่ะ และสามารถเข้าสู่ Billboard Chart อเมริกาได้อย่างรวดเร็ว หลังจากอัลบั้มแรกประสบความสำเร็จ Blackpink ก็ได้ทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกมาอย่างต่อเนื่อง ในปี 2019 Blackpink ถือได้ว่าเป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปกลุ่มแรกของเกาหลีที่ได้ขึ้นเวทีเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่างโคเชล่า และยังได้ร่วมทำเพลงกับศิลปินระดับอินเตอร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเลดี้กากา ดูอาลิปา และเซลีนาโกเมส พวกเธอยังถือได้ว่าเป็นไอดอลเกาหลีกลุ่มแรกที่สามารถขึ้นไปเป็น Global Brand Ambassador ของสินค้าแบรนด์เนมแบบแยกเดี่ยวได้ครบทั้งวงค่ะ และสร้างมูลค่าทางสื่อได้มากถึงหลายพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าในช่วงที่กำลังทำคลิปนี้อยู่นะคะ จะมีข่าวการหมดสัญญาของสมาชิกวง แบล็คพิ้งค์ แล้วนะคะ และณตอนนี้ก็อาจจะยังไม่แน่ชัดนะคะ ว่าจะมีสมาชิกในวงคนไหนตัดสินใจต่อสัญญากับค่าย YG หรือไม่ แต่มีการยืนยันว่าพวกเธอจะมารวมตัวกันในฐานะสมาชิกวง แบล็คพิ้งค์ แม้จะไม่ได้ต่อสัญญากับค่าย YG ค่ะ และในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ เราก็จะได้เห็นพวกเธอปฏิบัติหน้าที่ในฐานะศิลปินเดี่ยว และมีผลงานแยกเดี่ยวกันมากขึ้นค่ะ เดินทางเข้ามาสู่การเป็น เคป๊อป Generation ที่ 4 ของค่าย YG ค่ะ ในปี 2019 YG ได้เดบิวต์บอยแบนด์น้องใหม่ Gen 4 อย่างวง Treasure และประกาศเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่อย่าง BABYMONSTER ที่ถือได้ว่าเป็นความท้าทายครั้งใหม่ที่สุ่มเสี่ยงค่ะ จากการที่ก่อนหน้านี้ทางค่าย YG มีข่าวในทางลบออกมามากมาย เด็กๆกลุ่มนี้จะกลายเป็นวัฏจักรใหม่ของ YG หรือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ คงจะต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ พูดถึงข่าวทางด้านลบของค่าย YG นะคะ ก็ต้องขอไล่ไทม์ไลน์ที่มีข่าวออกมามากมายนะคะ ระยะเวลาแห่งความสำเร็จไม่ได้คงอยู่ถาวรค่ะ อย่างกรณีของ 2NE1 นะคะ ในช่วงที่เดินทางมาถึงอัลบั้มที่ 4 CL เป็นเพียงคนเดียวที่ได้ไปโซโล่เดบิวต์ในต่างประเทศ ซึ่งชนกับช่วงที่ปาร์คบอมต้องเผชิญกับปัญหาข่าวการใช้ยาแอมเฟตามีนค่ะ เพื่อรักษาโรคซึมเศร้า พ่วงด้วยภาวะตัวบวมจากโรคต่อมน้ำเหลืองโตข่าวโจมตีเรื่องยาเสพติดและรูปร่างที่เปลี่ยนไปของปาร์คบอมทวีความรุนแรงขึ้นค่ะ ทำให้เธอต้องเฟดตัวออกจากวง ทางด้านแซนดาร่าและมินจีไม่ได้ถูกป้อนงานต่อ และสมาชิกต่างเฝ้ารอการคัมแบ็กของ 2NE1 ค่ะ แต่ในที่สุดมินจีก็ได้ตัดสินใจออกจากค่ายไปเซ็นสัญญากับค่ายเพลงใหม่ เนื่องจากงานเพลงของเธอถูกค่ายดองเอาไว้ค่ะ ในขณะที่แซนดาร่าหันไปรับงานวาไรตี้มากขึ้น และในที่สุด YG ก็ประกาศยุบวง 2NE1 ในปี 2016 ในขณะที่ CL หัวหน้าวงยังคงปฏิบัติหน้าที่โซโล่เดี่ยวอยู่ที่อเมริกาค่ะ เธอยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าค่ายประกาศยุบวง และกิจกรรมโซโล่เดี่ยวที่อเมริกาของเธอก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ในปีเดียวกันนั่นเองค่ะ ค่ายก็ประกาศเดบิวต์ แบล็คพิ้งค์ เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปในลำดับถัดไปของค่าย
2NE1입니다. 반갑습니다. What's up, we 21?
What's up, we 21? What's up, we 21? 언니, 깜짝 놀랐죠? 저 민지예요.
정말 퀸덤 같이 함께했던 2NE1 팬 여러분들이 굉장히 그립더라고요. 지금까지 너무너무 잘해왔고 또 혼자서 열심히
네, 언니가 계속 다양한 것들을
ประเด็นของ 2NE1 เกิดข่าวลือมากมายค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ไม่ว่าพวกเธอจะไปออกรายการไหนนะคะ ที่ต้องให้สัมภาษณ์เรื่องวงเนี่ยก็มักจะเสียน้ำตากันเสมอ และในปีที่แล้วค่ะ CL ก็ได้สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆทั่วโลก โดยการขึ้นโชว์ที่เทศกาลดนตรีโคเชล่าพร้อมพาสมาชิก 2NE1 กลับมารวมตัวกันครบวงในรอบหลายปีแห่งข่าวลือต่างๆ เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าพวกเธอยังคงรักในความเป็น 2NE1 อยู่เสมอ และจะเป็นตำนานให้กับแฟนเพลงตลอดไปค่ะ ในขณะที่ Big Bang ยังคงเป็นเหมือนกับดาวค้างฟ้านะคะ ในปี 2019 กลับเจอมรสุมมากมายค่ะ ที่เมื่อเราย้อนไปดูไทม์ไลน์ข่าวก็น่าแปลกใจแล้วก็ได้แต่ตั้งคำถามนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ เริ่มจากข่าวลือเบาๆของแดซองนะคะ ที่มีชื่อไปเกี่ยวข้องกับการปล่อยเช่าตึกร้านอาหารที่ถูกเปลี่ยนเป็นเลาส์อย่างผิดกฎหมาย ต่อด้วยคดีใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงเกาหลีใต้ค่ะ กับผับหรูชื่อดังอย่าง Burning Sun ที่มีชื่อของคนดังในวงการบันเทิงเกาหลีมาเกี่ยวข้องมากมายค่ะ รวมถึงมีชื่อของซึงรีบิ๊กแบงเป็นหุ้นส่วนอยู่ด้วย ซึ่งภายหลังผับนี้ถูกเปิดโปงเรื่องการค้าประเวณี ยาเสพติด และถูกพบว่ามีห้องสำหรับถ่ายสนับฟิล์มที่มีการใช้ความรุนแรงทางเพศ ส่งผลให้ซึงรีโดนหลายคดีค่ะ ทั้งยักยอกเงิน อาชญากรรมความรุนแรงทางเพศ การเล่นการพนัน และคดีอื่นๆตามมาอีกมากมาย ทำให้ต้องประกาศออกจากวงบิ๊กแบงและออกจากวงการบันเทิงอย่างเป็นทางการในปี 2019 ค่ะ ต่อมาในปี 2022 และ 23 นะคะ แดซองและท็อปบิ๊กแบงประกาศออกจากวงตามลำดับค่ะ และล่าสุดนี้จีดราก้อนก็กำลังจะหมดสัญญาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ต่อด้วยศิลปินเดี่ยวกันบ้างนะคะ อย่างสาวลีไฮเจ้าหญิงแห่งเพลงโซลที่มีน้ำเสียงหวานนุ่ม อดีตรองชนะเลิศรายการประกวด K-POP Star ซีซั่น1ที่เซ็นสัญญาเป็นศิลปินของ YG มาตั้งแต่ปี 2012 นะคะ เธออยู่กับ YG มานานถึง 7 ปี แต่ได้ออกมาเพียง 2 อัลบั้มเท่านั้น แถมทางค่ายเนี่ยก็ไม่ค่อยป้อนงานอะไรสักเท่าไหร่ค่ะ เราเลยไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาเธอมากนัก ล่าสุดนะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของลิซ่าแบล็คพิงค์ที่ถูกเปิดเผยว่าเป็นสมาชิกวงที่ได้รับค่าตอบแทนน้อยที่สุดเนื่องจากการถูกหักภาษีเป็นจำนวนมากในฐานะชาวต่างชาติค่ะทำให้ต้องเสียภาษีมากกว่าสมาชิกในวงอื่นๆที่เป็นชาวเกาหลี อีกทั้งยังปล่อยให้เกิดการฉ้อโกงเงินถึง 1,000 ล้านวอนจากผู้จัดการวงซึ่งเป็นคนของค่าย YG เอง และในหัวข้อต่อไปนี้นะคะ เราขอไล่เรียงไทม์ไลน์สรุปประเด็นข่าวอื้อฉาวที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของค่าย YG Entertainment และผลกระทบที่ตามมาค่ะ ปี 2019 ค่ะ เกิดเรื่องในค่าย YG พร้อมกันถึง 3 เรื่อง เริ่มจากต้นปีซึงรีถูกตั้งข้อหาในฐานะหุ้นส่วนของผับ Burning Sun ที่เกี่ยวข้องกับคดีค้าประเวณีและยาเสพติด และ 2 มีสำนักข่าวแฉเรื่องการใช้สารเสพติดของ BI หรือคิมฮันบิน สมาชิกวงไอคอน ซึ่งต่อมามีข่าวว่ายางฮยอนซอกหรือประธานหยางกดดันให้เปลี่ยนคำให้การเพื่อให้ BI รอดจากข้อกล่าวหายาเสพติด และ 3 ค่ะ ในปีเดียวกันนั้นเอง รายการข่าวเชิงสืบสวนสอบสวนของสถานีโทรทัศน์ MBC เผยว่าประธานหยางเป็นตัวการสำคัญตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังซึงรี อดีตสมาชิกวงบิ๊กแบงที่มีชื่อเป็นหุ้นส่วนของผับ Burning Sun รวมไปถึงการนำเงินของบริษัทมาเล่นการพนันจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งในกรณีของการเล่นพนันเนี่ยก็ได้ถูกศาลตัดสินปรับเงินเรียบร้อยแล้ว ส่วนความเกี่ยวข้องกับคดี Burning Sun ศาลตัดสินให้พ้นผิดเนื่องจากมีหลักฐานไม่เพียงพอค่ะ และด้วยกระแสทั้งหมดนี้ในปีเดียวกันนะคะ ประธานหยางจึงแถลงลาออกจากตำแหน่งประธาน YG ที่สร้างมากับมือค่ะ ส่งต่อให้กับน้องชายตัวเองขึ้นเป็น CEO แทน แต่ก็มาโดนขุดคุยในเรื่องเดียวกันค่ะ ว่ามีส่วนร่วมกับคดี และการฟอกเงินทำให้ต้องลาออกตามพี่ชายในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ คนที่ขึ้นมานั่งเก้าอี้ประธาน คือผู้มีอำนาจในลำดับถัดไปอย่างฮวังโบคยอน ซึ่งทำงานใน YG มาตั้งแต่ปี 2001 ค่ะ แต่เก้าอี้ตำแหน่ง CEO ก็ยังคงร้อนเป็นไฟนะคะ เพราะผลจากการขุดคุยคดี Burning Sun ค่ะทำให้ตำรวจพบว่ามีความผิดปกติในการซื้อขายหุ้น YG โดยฮวังโบฮยอนนะคะ ซื้อหุ้นของ YG ในตอนที่กำลังมีคดี Burning Sun ค่ะ โดยใช้ชื่อของน้องชายสามีตัวเอง เพื่อปกปิดการเป็นคนวงใน แต่เมื่อข่าวนี้ถูกเปิดโปงออกมานะคะ ทาง YG ก็แถลงแก้ข่าวว่าเราจำเป็นต้องใช้การยืมชื่อซื้อขายหุ้น เพราะเกรงว่าอุปสงค์หุ้นในส่วนของพนักงานจะต่ำลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อการระดมทุน พร้อมยืนยันไม่มีเจตนาเลี่ยงภาษีแต่อย่างใดค่ะ ประเด็นนี้ยังคงทำให้เห็นถึงความผิดปกติมากมาย ในกลุ่มผู้บริหารระดับสูงของ YG Entertainment ค่ะ และด้วยการขุดคุยคดี Burning Sun นะคะ ก็บานปลายใหญ่โตนะคะทำให้เสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในปี 2019 ค่ะทำให้ศิลปินนักร้อง นักแสดงในสังกัดค่าย YG ยกโขยงกันออกจากค่ายชุดใหญ่ค่ะ ไล่มาตั้งแต่ CL 2NE1 ลีไฮจองแจวอน และนักแสดงยุบยองแจ โกจุนฮี คิมฮีจอง และคิมแซรน รายชื่อทั้งหมดนี้นะคะ ประกาศไม่ขอต่อสัญญากับค่าย YG ค่ะ และรวมไปถึงในปี 2021 และ 2022 ตามอายุสัญญานะคะซานดาร่าปาร์ค นักแสดงคังดองวอน ตามด้วยสมาชิกวง Treasure อย่างบังเยดัมและมาชิโฮรวมไปถึงสมาชิกทั้ง 6 ของไอคอน ประกาศออกจากค่าย YG หลังสิ้นสุดสัญญาอย่างเป็นทางการค่ะ สิ่งนี้ไม่เพียงแต่จะแสดงให้เห็นถึงเรื่องที่ว่ามีคนจ้องจะแฉ YG เท่านั้นนะคะ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงปัญหาภายในองค์กรที่อาจส่งผลทำให้ชื่อเสียงของค่าย YG นั้นมัวหมองค่ะ